ฉันเห็นแผ่นหลังนั้นก่อน หัวใจหยุดเต้นในทันที มันไม่ควรเกิดขึ้น สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่สนามบิน ไม่ใช่ที่ทำงาน และไม่ใช่ประเทศที่เขาบอกว่าจะอยู่ เสียงรอบตัวค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงเสียงหัวใจของฉัน เต้นแรงจนเจ็บ ฉันยืนนิ่งอยู่หลังเสา ลมหายใจติดขัด มือเย็นเฉียบจนควบคุมไม่ได้ เขาหันมาเพียงเล็กน้อย รอยยิ้มบนใบหน้านั้นคุ้นเคย แต่ไม่ใช่รอยยิ้มที่ฉันรู้จักอีกต่อไป ข้างกายเขามีใครบางคน ท่าทางสนิทสนมเกินคำอธิบาย ความจริงเริ่มกดทับอกอย่างช้าๆ ข้อความสุดท้ายที่เขาส่งมาว่ายังปลอดภัย ดังขึ้นในความทรงจำ พร้อมกับคำโกหกที่เริ่มชัดเจน ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว ไม่ใช่เพราะกลัวเขา แต่เพราะกลัวความจริงที่กำลังจะรู้ บางการพบเจอ ไม่ควรเกิดขึ้นก่อนเวลา และบางความจริงอาจเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล หากคุณยังได้ยินเสียงหัวใจนี้ โปรดอยู่กับเรื่องราวต่อไป เพราะความเงียบยังไม่จบลงตรงนี้